ได้บ่ไหมได้ทัวพี่น้องน้ำลายเช่นบ้านนี้กระทักทายสบายดีเนาะพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามาฮับสม้มวนนี้กระฝนตกอีกแล้วพี่น้องนน้ำลายคือเก้าไม่น่าดีเฮาทางชาวบ้านาาาาน,น้ำท่วมมิกหลังจากที่ชาวบ้านหว่วมแหงหว่วมใจกันสร้างซ่อมแซมทาง คืนฝนได้2อส,ว,สวันพี่น้องหลังจากนั้นฝนกรต็ตกอีกคืนน้ำท่วมแล้วเกิดน้ำสาะเตือนคือเก้าพี่น้องเลยน้ำายลายลวันนี้กัดนดงัวก็หาบอนก,กินหญ้ากับบุมีแล้วตอนนี้ Ô à, nắm thua nhà mới lạ Mua <laughs> <Ngua> tao <tớ> bỏ Mua <laughs> tao nữa Mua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  นันดีกระตึกกระดุงคือเก้าเป็นเลียนต่างทางเลยจะทำแบบนี้ที่กอมันจ่กระปุกกพอมันนี่กระปุกตาย มีแล้วก็ออกให้มันโอ้อมีแต่นแนว้อเราทางใดก็ได้่วันเล้วโอ้นี่บ้านเราไปนเอาอุวานี่เอออ๋อจอเนาะมีแต่กระปูดแดงพี่น้องพูดขายอยู่สรา,า,าราก,กระปูดเาาดียวเฮานี่แหละขนหลายคนโบราณก็มันกับบุมีแนวขายเลยเนาะที่เดียวเฮานี่แหละโบราณอ๋อมีแต่กระปูดแดงๆเลยแดงคักแดงแน่คุ้มละ สามชิปชิปเช้าคันอโอเฮียสาราบ้านนดีเฮียวันี้มีแต่กระปูชุนลายกระปูแดงล้วนมีแต่กระปูมีแต่กระปูมีแม่นปูนาแล้วปูนามีโขยน้ำมเขยบทงละพูดยากอี่เอาเสียงมะเเนี่ย าสาว,สาวพัวพนบนนกกอกให้ไขยอันนั้นได้ก้อน,นเขียบน้ำพี่น้องเหมืนยากาศวันนี้พี่น้องเมฆขึ้มพร้อมที่จะฝนตกได้ทุกเมื่อ ตอนนี้เอาน้ำไปให้แม่เท่ากินก่อนพี่น้อยเพราะเมื่อกี้นี้นี่เอาน้ำเอาเข้าไปให้เพื่อนกินแต่ว่าลืมเอาน้ำไปปลาคอก็มีเหรอไผ่หูอ๋ออ๋อยาดอกคิดว่าอยากให้ขายที่ด้เข้าเอาให้ ao hỏi mày ao má này, đây nè, điều có đái, mình lông thằng này, mình เชือกันฝนพี่น้องดัดมาจากถุงยางถุงยางที่กระเจ้าใส่ที่เยื่อหรือว่าใส่ยังชิ้นย่างนี้แหละต็ดมาเป็นเชือกันฝนตอนนี้เคยนาดีก็ใส่มองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกระเจ้าตึกกระุงเนาะว่ากระเจ้าได้หลายไปไานใดไป ແລະป่าใ่ຄັບພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄປບາ ล้างย่างออกไปอีกรอบพี่นอ้องเอามาจี้กระปูให้แม่น้องอลิสาเนาะอันนี้กระจี้กระปูแล้วละเอาไปให้พี่นกินกับข้าวพี่นอ้องเพืน้นบ่มีนักกินก็เพื้นนั่งขายเครื่องอยูสาา่าลาขายหอยขายกระปูเลยเลย รถจักออกมาได้แล้วพี่น้องเลยน้ำท่วมท้อมันต้องได้ย่างออกไปแล้วแับนี้ฮะไปส่งไปกัตจองไปยามองวะพ่ออ๋อลงต้นน้ำท่วมป่าลงแล้วป่านี้มาแต่ใช่เนี่ยเฮ้ยใช่ป่ามาแต่ใช่พ่อโอ้คือเดียวย่ามอง ตอนนี้ก็ส่ยๆแล้วพี่น้องฝนก็ยุตตกลวเนาะแต่ว่าน้ำท่วมนาชาวบ้านลนะตอนนี้ก็นนะงแกว่าสิเอาไปแล้วบึงมองเลยเลยนะดีก็โอ้งง่ายอะนะโอ้มานเทอ่าเจ้าคือประมาณเลย บอกเดี๋ยวจะน่ากุมานจะน่ากุมารฮะมีหมานบอนบานบ่โอหมูมานนะนี่เอาลายลายเชือเดี๋ยวก็มานเองบอกบอกมันกินแล้วเขาอ่ะปลาทอดเอาป้งปลาเชื่อมให้น้ำจักเงียงเละไฟมันไหมเนาะ

bố mẹ luôn con bỏ mất thức con bò bà mong mong mẹ thức mong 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 hông mong mong Đây mong mong nó hông nó mong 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 เดี๋ยวจะลงไปยามมื่อกีมองก็พี่น้องว่าสีได้หรือบ่เห็นกับเจ้าละได้ได้แท้ว่างูอเฮาสีได้หรือบ่โอ้ลบหลบโอ้โหโอ้หูู่นวดอยู่ไรอยู่นวดอยู่ไร

ปลากะบ่ค่อยได้ปันได้พี่น้องไอ้ปลาชองสำโตสำหรับอีพีนี่กะเคยนาดีกะที่ได้ขอจบไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอีพีนี้กะบ่มีอย่างไรมาอัปเดตระดับน้ำให้อพี่น้องได้เบ่งได้ชมเนาะว่าระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่บ้านาดีเฮาลายสำใดเนาะ,ะเคยนาดีก็มาอย่ามองมาเลามองมใส่มองสำหรับอีพีนี้กะสีได้ขอจบไว้สำนี้ก่อน สิได้ขอลำลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนติดตามได้นะอีพีหน้าพี่น้องสำหรับอีพีนี้ขอกลําคำว่าสบายดีบาย,บายยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะพยายามมองต่ออีพี่น้องยังอีกต่อนหนึ่งต่อนนั้นจะเป็นตัวที่มองยาวเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันว่าสิได้หรือบอนะ่เนาะเดี๋ยวจะเอาให้เบิง้งใา้คลิปพี่น้องเลย เพราะว่าตอนนี้กะเบ็ดคืนนัดดีกะอยากเบิดแล้วพี่น้องก็เลยว่าขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะปลาใส่มองพี่น้องคืนนัดดีได้น้อยนึ่งมองสี่เส้นหน่ะจัเส้นเลาก็กระบุ้งประมาณลมสองนิ้วมองอ่าได้ได้เหนือนั่นแหละมันยังไม่ยักมือนั่นแหละเบลบอกบอได้ประคอกอีกขู่ขาเมื่อแหละมาขายพี่น้องเันได้แล้วก็ได้ปุ๊บในไทย